สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน๋อยเด้อมื้อนี้เฮามา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง เขาเฮาซื้อก่อนมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูอันนั้น เพราะว่าเขาฉีกอะไรอันหัวนี่คักเนาะ
เขาบ่ให้ซีกบ่
แบบปล่อยมันสุกแล้วเนาะ
มวย
ห่วยบ่เอ่ย เฮาสิเฮ็ดเมนูลาบบักจองสู่แม่ย่ากิน <laughs> เงียบนำดีกว่าไอ้ซีจ้ะ
สบายดีพี่น้อง
เบอร์เปลี่ยนเสียงเนาะ
มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปเลาะทางใด อยู่เฮือนมื้อนี้เนาะ สักหน่อยกำลังสิซอยข้าว
เฮ็ดกิน
แล้วก็สิเฮ็ดกินแลงมื้อนี้ ลาบบักจองเมนูเพิ่นมื้อนี้เนาะ
ลาบมักจอง มักจองซื้อมาแต่เชะพุ่นบ่แต่พุ่นบ่
แต่เขาซื้อมาแต่ตอนนั้นพุ่นละ
มันอยากเฮิงแหน่มันก็เลยหวานบ่คักปานใดเนาะ มันดนนะ
ต้นก็บ่เกี่ยวคันหมากมันงาม
บ่สี มันเฮิงมันก็เน่ามันก็เป็นแมงไปติ ข้าวก็งามๆพี่น้อง นี่เป็น
บ่ฮู้ว่าคือกันอยู่บ่ทุกคนเนาะทางฝั่งไทยนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
คือกัน
เอ้าบางเทื่อเขาเจ้า นึ่งต่างเด้
โอเค แล้ว
ตรงหม้อนึง ฮ้อนก็แก้ซะเสือ เอาจะหน่อยเฮ็ดลาบบักจอง
หลังจากเฮานึ่งข้าวแล้วเนาะพี่น้องเฮาแช่บักจองไว้ ถ่ายมันฟูกว่านี้ก่อนเฮามาถ่ายบรรยากาศผักให้พี่น้องเบิ่ง ป๊าดจะแม่นว่างาม ผักชีแล้วก็ ผักสลัดพี่น้องป๊าด งามอีหลีนี่ นี่แถวนั้นก็มีแต่ผักสลัดเนาะพี่น้องเบื้องนี้ก็สิเป็น ผักชีขิวแล้วก็ผักบัว ไปไสน่ะ เบื้องนั้นก็ ผักบัวเนาะพี่น้อง ป๊าดน้องน้อยสะออนก็เลยว่าถ่ายมาให้เบิ่ง งามอีหลีพี่น้องเฮ็ดยำสลัดกิน อันนี้ก็สิเป็นผักแม่เราเก็บแล้วแล้วผักตังโอกับ ผักบัว หลังจากเราต้มปลาไว้แล้วเราสิมาซอยผักเนาะพี่น้อง ของที่เราสิ ลาบใส่นี่มีบักถั่วแล้วก็บักแข้ง ผักหอมเปรย์ผักชีหอมแล้วก็มะเขือมะแข้ง นั่งที่ซะแม่ เฮ็ดกับซานาลีได้มื้อนี้สบายดี
สบายดี
เจ้าของสองได้นี่ เจ้าไหนมันออกบ่
มันแก่
นี่ได้ยังอยู่นี่ ใส่หลายๆจั่งแซ่บ บักจ่องเราก็บ่อยากผุปานใดเนาะพี่น้องแต่ว่าแช่ไว้อีกก่อนซ้ำปลามันเปื่อย
เบิดเลยบ่นี่
นี่นั่งนี่ติ เราสิมาซอยผักไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ลาบบักจอง ใส่เบิดอยู่เนาะบักถั่วเนาะจั่งแซ่บ อันนี้ผักอยู่ในสวนเราเอง
มีหอยเนาะ
ปลาเราก็ฟดนะพี่น้อง เปิด เจะน้อย ปลาเปื่อยเราก็ปรุง ปลาดุก3ตัวเนาะพี่น้อง ใส่เบิด3มันจึงนัวแบบขุ่นๆเนาะนะเฮ็ดแบบอุตุอะ แก่ตัวนี้บ่แก่ปานใด ลาบบักจ่องนี่เราต้องใส่เครื่องหลายๆเนาะพี่น้องมันจั่งแซ่บ แล้วก็ใส่อันซี้นปลาหลาย
ได้หอยได้เนาะสิค่ะ
ๆคันมีหัวหอยแฮ่งคัก บ่มีหัวหอย หอยจูบหรือว่าหอยเชอรี่ก็ได้ เนาะขาดหอยเนาะลืมไป บ่มีหอย มีหอยแฮ่งแซ่บแหละ เขาขายอยู่บ้านหั้นชุดหนึ่งเท่าไหร่วะมันเป็นแสนพู้นบ่
นำมาจากนี้
เพราะว่าเขาเฮ็ด
โอ้เขาขายเป็นสุดเนาะคักเลย
แบบเป็นถ้วยหั้นนะ ถ้วยใหญ่หนึ่งนี่แหละประมาณ100,000นี่แหละก็ใส่ครบเด้ อยู่ร้านตามกองกะลางนี่แหละมันมีลาบบักจองนำ ป่ะพี่น้องเราสิเตรียมผักก่อนเนาะ
อันนี้ก็ซอยบ่
ซอยใส่น้ำมันจึงรับกลิ่นคาว ซอยเบิดนะผัก บ่แข็งหั้นบ่ได้ซอยติเฮ็ดเป็นหน่วยหรือบ่ เดี๋ยวเราเตรียมผักก่อนเนาะพี่น้อง
แล้วก็พักได้แล้ว
หลังจากเราซอยผักแล้วพี่น้องเราก็สิมา แกะเอาเปลือกมันออกแล้วบัดนี้จองผู้ได้ส่ำนี้แหล้วเนาะ
แล้วก็เอาไปผักอีกบ่
บ่ แล้วแต่สิ
จ้ะใจแบบนี้
เฮ็ดซะก็ได้ เราคนมันก็มุนน่ะนะดิ จะก็มือจักสิเอาก็ได้ แล้วแต่เจ้า
คนไม่เคยเอ็ดเลย
ฮะ
คนไม่เคยเอ็ดจะคือเลย
สิพาเฮ็ดดอก แซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นกับปลาแดกแป้งนัว <laughs> เป็นเดี๋ยวสิให้กินแซ่บๆนี่ผักเราก็ซอยแล้วแล้วพี่น้อง
นี่เปรียตัวนั้นแสบ
เอาออกมันเบิดแล้วนะได้บ่หลายเนาะเพราะว่าหมักจ้องมันดนนะพี่น้องเอ้ย นี่ ปลาเราก็สุกละเราใส่เป็นปลาดุกเนาะพี่น้อง เราใส่ปลาดุก3ตัวค่ะเดี๋ยวเราสิมาตักออกให้มันเย็นก่อน เราจะสิมาใจเอาซีนมันไปตำ โอ้คือสินัวคักดีนะดิ แต่ปลาเหือเฮาหลายหั้นนะ นี่พี่น้อง แซ่บๆโลดบัดนี้ บ่าวคำศรีเพิ่นก็ไปตัดผม ปาด ใส่เบิดบ่น่ะดิหลายเด้นี่
บ่รู้
ยังแซ่บเนาะ
เครื่องอันนี้น้อยโพดนี่
ตัวนี้
มาแข่งหลายๆแฮ่งแซ่บ
หลายเด้ เบิ่ง ซอยซะอีกซะ เพราะว่าปลาเฮามันได้เนาะ เดี๋ยวเราสิมาใจปลาก่อนเนาะพี่น้อง เงินเน็ตเบิดนั่น ไปแซดมากบ่ได้จ้า นี่พี่น้อง ปลาลูก จะหน่อยมันยังหอนอยู่ถ้ามันเย็นก่อน ตัวนี้ก็สิเอามาเฮ็ดเป็นน้ำซุปแบบน้ำเฮ็ด ยำอันลาบบักจองเฮาตัวนี้ น้ำปลาแดกตัวเฮาต้มไว้ ปลาลูกนี่นัวใด ปลานิ่นก็แซ่บ
เพิ่นมีหมักเด้
หึข้อยก็บ่มักคือกันแต่ว่าหากกินได้ หากบ่มัก ปลาลูกนี่สิคาวเลย
ปิ้งป่นก็แห้งแล้ว
คาวมันมี มันมีอย่างอันนั้นมันหั้นเดะแบบเฮาเอือบหั้นขาวขาวกับเฮาคั่วนี่ ขาวอีหลี
ฮอดคันใดแล้วฮอดคันใดแล้ว
เฮาเอา แกะบักจองแล้วนี่แกะบักจอง อันไหนมันออกแล้วบ่แล้ว
มักจ้องบ่อยากขึ้นบ่ได้เนาะพี่น้อง นี่ทุกคนเนาะ ผักที่เราจะใส่ก็จะมีบักถั่วแล้วก็ จะบอกแล้วบ่ น้ำมันนี่แหละหัวสะโขกสิไข่
น้ำมัน ใส่หน่อยนึงมัน
นาลีเห็นยังนาลีสบายดีนะตี้นาลี
ออมมา
จะเฮ็ดแล้วเลยเนาะ จะเฮ็ดอ๋อหน่อไม้เจ้าหั่น
เอามาบัง
เฮาสิมาตำปลาบัดนี้ ตำเนื้อหั่นนะ
ลาบจอง โอ้ย ใส่หัวปลาดุกเลยสิ
เด้
ใส่ให้ละ
แหนบ่จูบ บ่ต้องอันนี้เลยได้นี่
เฮ็ดใส่หม้อตัวนี้บ่
เออใส่นี่ก็ได้นะ
ล้างเลยล้างก่อน
ว่าสิใส่นี้ทำ
ใส่นี่แล้ว
น้ำก็ข้าวนึง
หมักจองเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นยาเย็นเลยทุกคนเนาะแต่ว่า สำหรับข่อยกินหมักจองนี่มัน อยากแบบเจ็บท้องนะฮะ
มาอีกที สิตองน้ำปลาแดกเนาะพี่น้อง
ทำมันเย็นก่อนบ่ทำมันเย็นก่อนพี่นะ
เออก็ให้มันเย็นก่อน มันก็สิเย็นไว้แต่โดนนะ เด้น้ำบักจองนัวดูนะ
บ่เย็นผักมันสิผักมันยุบขึ้นบ่เย็น
เออ ฉันดูแล้วแหละคำสี
อันนี้บ่ย่ำให้มันหมุนก่อนบ่บ่ตำก่อนบ่นี่
บ่
บีบมาก็ได้เนาะ
เออมันต่ำมันก็หมุนแต่ว่า มันเป็นตอนแน่เลยเว้ยมันจังแซ่บ
บีบให้มันหมุนๆทุกคน
เดี๋ยวเราทาน้ำปลาแดกให้มันเย็นก่อนเนาะถ้าบ่เย็นมันสิลวกผักเนาะพี่น้องมันสิบ่แซ่บ
ผักมันสิสุก
พี่จะว่าเขาสิเฮ็ดเป็นอยู่บ่
เป็น
เป็น เอาไปแช่บ่อนน้ำ ตอนนี้บ่ได้กินเด้
เอาใส่เลย
ฮะ
ถ้าน้ำมันเย็นบ่ช่วยกระปี้ลงหัน
ทา ปีนทาน้ำอันนี้เย็นก่อน มันก็ตำ
บ่แช่ก็ได้ถ้าเพื่อแม่สิเข้ามามันก็เย็นแหละ
เนี่ย
แช่ก็ได้แล้วแต่
พ่อบ่พักใส่อีกบ่ พอแล้วเนาะ
พอแล้ว มันจองหน่อยเดียวนะ เบิ่ง ข่อยสิเล็มหัวปลาดุกก่อนพี่น้องมันนี่
พ่อก่อนก็ได้
ไปเบิ่งไปไหม้หม้อดอก
คุณอาก็ต้องขาด
เฮ็ดอยู่เทิง
เครื่องมันก็บ่ มันยังที่ตัง
ป้าคือดังเดี๋ยวว่า แม่
มาบัดนี้
คือดังแท้
ได้เวลาผสมผสาน อันนี้เอาเนื้อปลาที่เราตำเนาะลง
พอป่ะแม่นี่
เนอะ ไปก่อน อ๋อคือสิขุนคักเนาะ เฮาก็สิเอาบักจองลงเนาะพี่น้องก็ได้อยู่อีสีจะว่าน้อยเดียว
ข้อยบ่มักบ่ได้มักจอ
บ่มักผักเนาะ
บ่จำเป็นต้องใส่หลายก็ได้ข้อย
บ่ บ่มักพี่เด้อ
ยังเออมาแล้ว มาแล้ว
คือสิขุนคักแท้วะ
น้ำน้อยบ่จัก
เดี๋ยวบ่พออีกหน่อย มาปรุงรส
มามึงดูสิ ดูดีๆดูดีๆนะ
พริกเฮาก็คั่วเองเด้อพี่น้องเผ็ดเด้อ มักเผ็ดอยู่บ่
ใส่รส
อยู่ซื่อๆ
ของปรุงเฮาก็ใส่แป้งนัวบักพริกผงข้าวคั่วบักแล้วก็
อ้าวมอนี่เป็นอยู่ถูกบ่
แป้งนัวเนาะพี่น้องแล้วก็ปลาแดก บ่ได้ ใส่หน่อยหนึ่งก่อน เพราะว่าน้ำหน่อยโพดเนาะ เออจะเอาน้ำอุ้ยใส่
ไม่นำมาได้คนบ่แม่นเบิ่ง
แม่บอกขึ้นมานี่พ่อบอก
ต้มน้ำใส่บ่
ใส่อีกมันขุ่นโพดนะจะสิพอ
ต้มน้ำใส่บ่บ่
พอแล้ว
มาบัดนี้ นี่พี่น้อง
อ๋อถ้าคือมันลายก็มันก็นั่นอยู่บ่
ลงแล้วนะ ลายก็ลายเด้อ
แซ่บอยู่
ก็ประตูก็จะซื้อจนหมดติ หลังประตูด้วย
ตัวร้ายโพดเนาะ เดี๋ยวเรามาพักได้ได้ นี่ เรียบร้อย
เมื่อช่วยมันสบายดีก็มันหนกกิน
โอ้ยพอดี
บ่ ดี
นี่
กินข้าวเลยได้ไหม
น่ากินเลยเด้
อยากกินข้าวอะไรนี่ค่ะ
ไม่ได้สบายดี สบายดีเอ้ย
แห้งแน่อะแห้ง
เออ
เฮ้ย ตั้งซุปหมูดิ
พอดีเบยนำ
จีบมังกร
เอาบ่วงมาด้วยอันนั้นดิ
เสียอยู่
<coughs> ไปบ่วงไป
นี่พี่น้อง
หน้าตา
เรียบร้อย
ลาบบักจอง
ขอว่าบ่พอแบบจางๆเป็นใส่นี่อีก เดี๋ยวสิซีบมึงก่อน
บักจองบ่ต้องลายบักจองลายเจ็บท้อง
ซีบเบิ่ง
สีมึงจ้ะ
มา ใจเด้อ มาซีบมึงพี่น้อง ว้าจะเป็นเสียบ
พอดีเลยบ่
มันบ่เผ็ดอีกแล้วเหรอ
ไปบ้องเอ็ดอันตู
เฮ้ย เบิ่งชิมเบิ่ง
เอ็ดเลย
เอากล้วยอีกบ่
มาสิ
ลืมปลาแดกอีกหน่อยนึงเนาะ
มันดังแล้วก็เตะมันเลยบ่มีปัญญา
แม่ชิมมั้ยแม่ชิมมั้ยแม่
เอ็ดเลย
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
จ้าง
มันซ้ออะไร
ทุกนะเฮ้ย แต่ไม่จางหรอก
จางหน่อยนึงเนาะ ว่า
แซ่บอยู่หักจาง
เคี้ยวเผาให้นุ่มๆ ก็
ลงมาดีหมดที ไปบอกก็ทำไมจะทำไม
<coughs> ยามาแล้วเปิดหน่อยสิพอแล้วหนัวพอแล้วพอแล้ว
พ่อบอกว่าพริกบ่เผ็ดเนาะ
ใส่ก็ได้
บ่เผ็ดนะ กลัวอีกว่ะ
พอแล้ว ใส่เพิ่มความหอมสิ
พ่อบอก
เรียบร้อยบัดนี้ไปเสิร์ฟ
อันนี้จะเสิร์ฟแล้วแน่นะคะหมอนี่
มีน้อย
อย่าไปอย่าไปอย่าตกอย่าไป เอากิน
มีแต่หอยเนาะ
มีได้เข้า
ห้อยก็ห้อยคันห้อยนั่นก็มีแสบนะต้องห้อยจูบห้อยคมมันจังแสบ
หอยเสือหอยเชอรี่ หอย
มีได้
หอยจูบ
ห้อยจูบ
เรียบร้อยแล้ว
มันจะแม่นแนว
ห้อยคมมันจังแสบห้อยเชอรี่บ่แสบคือเก่าหัวมันแข็ง
เอ๊ะ มีแม่นแหละเฮ้ยมีแต่เนี่ยเจ็บตาเน่ากับเน่าหัวกระโน
ตัวอ่อนๆก็ได้
เจ็ดรีโอน
ไม่ได้เยอะ
เอาตำ
กับเซาดี
มันไม่หนู
ที่ไม่ก็อยู่น้ำสลี
เลย
ก้มหาไปยังบ่
เบิ่งนาลีนะพระมึงต่ำเศร้าตัวยังหน่อยยัง
มันหลุบแล้ว
หรือเป็นดียังเป็นแต้ว
ตามเศร้าแล้วไม่โดดลงแต่ก็มา
ต่ำเศร้า นี่ต่ำเศร้านี่ต่ำเศร้าลักไผ่
ไม่โดด
โดดเพื่อได้มึงปบกูแล้วก็ไปต่ำเศร้าจนว่าหัวโหนจะไปจับนี่
กูไปหลักมาฆ่าเพื่อไม่เซฟลงมา
ไม่แม่น มันเป็นว่าข้ามันแทงแย่แย่นู่นนี่
เงยเงยเงย
บ่นาต่ำมันก็แม่น
หลุบแล้วเก่งบางใหญ่
มา
กินรถใส่
ก็ไม่กินหัว
บ่บันไดเขากินขนมอิ่มมันได้ในอิ่มเลย
ดับมาเรียน
อ่ะนำจะด่าของเราก็ได้นะ
มาเด้อพี่น้องทางบ้าน กินข้าวนำกันเด้อจ้า เงียบกิ๊บ
แบบนั้น
ดับปื้อ
มาเด้อ มาเด้อกินข้าวเด้อ
นาลีทำไมไม่ทำ YouTube
บอกไม่เป็น
ว่าไม่เป็น
ที่หลายที่กกอันเมื่อคืนนี่ฮะแจ๋มดแบกกินคืน
แบบเขาบ่
ลวกแรงเขาไปทางไหน
กุกมะเขือ
กกมาทวงแท้แท้แจ๋น่ะก็เกี้ยงมันเห็ด
กุกงามๆเขาใส่เนาะ
เข้าทางประตูแล้วเม็ดใหม่ประตู ห่างเป็นว่า
ไม่เลย
อ๋อตัน
มากอ่อนแล้วก็เอ็ดแบบพอดีมันวิทย์ขี้ดินนั่นเด้ให้มันเพลงกันทันเด้
นับไปดิสิ
เห็ดย่อเอาบ่
อืม นั่นเหรอ
เห็ดย่อเขาย่อออกเอา เห็ดลอยเลย
บอ เอ็ดลอยทำเพลงกับเพลงทันเด้
มาเด้
มา
ไปกินข้าวกันทุกคนเนาะคลิปนี้ ลาซะหน่อย
เอาเราแกไปให้หักมดเลย
คลิปนี้เราสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
ไปทำผิดทางให้
ซื้อ
ขออนุญาต
แล้วไป
น้ำเขาบ่
กินข้าวก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายด
อืม
คืออันพูดีง่ายมาเอ็ดเอาเอง
บ๊ายบาย
นี่ไงโล30